ไปดำน้ำ กินยังอมครับ
ไม่ได้ยังไม่ทิ้ง
เอ้า ได้อึด อึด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  เอาพริกพริกพริก เอาพริกพริกพริก พริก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 
ตามมาเลยบอกว่า
เอายิงขึ้น ยิง ไปดำน้ำ
แล้วก็ค่อยๆปัด นะลองตีด้านข้างเมื่อกี้ตีจากข้างบนนี่ไหม
อ๋อเย็น อ๋อเป็นน้ำเย็น เวลาเขาตีเนี่ย
จับตรงนี้เราปัดจับตรงนี้มันจะได้
มอสอยู่นี่ ไหนครับหมึกหมึกหมึก
ครับค่อยๆครับค่อยๆปัด
ได้ถุงพลาสติก
หมึกหมึกครับหมึก
เออ วันนี้ผมคิดถูกเลยผมใส่เสื้อแขนยาว
เนี่ยสามเขาไม่ไป เควินรู้สึก
ประการเห็นไหม ช้าๆลูกช้าๆช้าไหม เร็วไป โอ้
มันจะเข้าไปไข่ตามคิดว่าเป็นบ้านก็เข้าหมึกน้อยไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนหมึก
ก็จะแบบนี้แหละไป
ยาก
แต่เล่น
แล้วล่ะน่ะได้มาตัวนึง
เมื่อวานแขกไป
ชอบ เอาเลยกิจกรรมดีๆว่าเรามาออกอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ
มันเป็นแต่ผมบ้านผม
ใครชวนใครชวนใครชวน เดี๋ยวเรือมันโค้ง <laughs> ได้โชว์ยิง
มันตึงใช่ไหมมันตึงมากไหม
กระดังตรงนู้นเลย ตรงนี้ไม่มีอะไร
มีน้ำกระป๋องด้วยนะครับ น้ำผลไม้
โอ้
พลาดก่อนเดินทาง เพราะมันเดินสายไม่ได้โอ้ยไม่รู้จะทำอะไรกินอ่ะปลา เยอะปลาเยอะ
ทางไหนครับเขาบอกไหมครับ
เอาสลัด ลูกปั้นอยู่ใต้น้ำ ทำเป็นปะการัง
อืม
อันนี้ย่างเต็มเลยเนี่ย
นี่ ค่อยลง เกาะเรือไป
อ่า
ไม่ต้องลงลึกสิหญิงลงลึกเกินไป กินรู้จักหากินไม่อดตายเนาะ
ครับ อดตายครับ
ไม่อดผักเลี้ยงปลาไม่ตาย
พี่อยู่จังหวัดไหนครับ ขนมพี่เขาไว้ตรงไหนไม่รู้ นี่ขนม
<laughs> ปล่อยเลยปล่อยเลย <laughs> มันตอด <laughs> มันตอดเฉยๆนั่นแบ่งให้พี่หญิงด้วยขนมปังจับไว้ให้มันตอดเลยดิไม่ต้องไปปล่อยมือ <laughs> นี่สุดยอดเลยฝีมือนะ
นี่น้ำพริกซีฟู้ดน้ำจิ้มซี
โอ้โหเรียงซะสวย
ดิ้นกินเลย
นี่
ไหม ยังได้เว้ย
เดี๋ยวเอาไปที่โรงแรมก็ทอดกรอบ ถึงยังถึงยัง ดึงตัวนิดนึง
ทำไม ยังได้เว้ย
เดี๋ยวเอาไปที่โรงแรมก็ทอดกรอบ ดึงตัวนิดนึง ดึงสายให้ตึงๆหน่อย สายตึงๆนิดๆทอด
ทอดทอด
โอ้ยดอกยาสวิงล็อก
อันนี้จิ้มดิบนะ
เนี่ยครับ
อ่า
เห็นไหม
ไม่ใช่
เจ็บหนวดเลย
<laughs>
วิ่งไง
แล้วมีมายืนหลังหนูไม่ร้อน
นี่โอ
มา
้
3ตัวแล้วครับ
<laughs> โอ้ดูลูกอู้
น้ำออกเลย
เอามือจับเลยจิ้มซีฟู้ด
เขาเสียว่าพี่ปอกมา
<laughs> สดเก็บมาจากทะเลรับรองไม่คาวอร่อยมาก
เป็นตัวที่7
<laughs> โอ้โห สงสัยหมดทะเลแน่นอนเนี่ย
พอดีเนี่ย
<laughs>
ไม่หลุดเหยื่อมาแล้ว
ขี้เดี๋ยวมันขี้เดี๋ยวมันขี้
มันพ่นอีกแล้ว
ใช่ไหม
เอ
อ่า
อย่างแล้วมันออกขางเหลือง
เอามาแกะ
หรือว่าเขาเอา เควิน
เควิน ฝีมือ
หาแล้ว
ครับ มาคนละปิด
ไม่มีปลา
ไม่เป็น
อย่าหมูชิ้นใหญ่ เพราะว่า
ตัวตะลุก อ่า
ไปเหมือนไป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  อ้อนบินทำไมฟ้า
คงจะจับ
ถ่ายเอาตรงนั้นเอาอีกค่ะเอาอีก
ที่ อ่า
เอาอีก
อันนี้ก็ร้านอาหารอีกเจ้า
ร้องเพลง ร้องเพลง
ไปห้องแล้ว ย้ายแล้วมา